ตอนแคะแล้วทำไมหนุ่มพกกระเด็นเข้าหน้า
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้มันเป็นกากเพชรค่ะ ไม่ใช่ขี้กากนะคะ กากเพชรเฉยๆบ้าบอพี่แบงก็พูดไป
ตายเม็ดใหญ่เท่ากับกากหมูเลยค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะ จะบอกว่ามาขายลอตเตอรี่นะบอบอไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อยู่กันใกล้มากจะแหกปากทำไมก่อนอะ
อันนี้คือเสียงปกติค่ะ ถ้าเจอผู้ชายจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง ถ้าเจออย่างคนเข็นรถเนี่ยพี่คะเบอร์อะไรคะหมายถึงเบอร์โทรค่ะ
เอาไหม
ไม่เอาค่ะเราไม่
เบอร์รองเอาเบอร์รองเท้ากูไปก่อนนะ
โอ้ยพี่ก็ว่าไป
อุ้ยตายแล้วห่วง
แหกปาก
โอ
ด้วย
ทำไม
้มีคำว่าห่วงด้วยก็ไหนบอกว่าโสดไงคะ
โอ๊ย
อ่าวันนี้เราจะพาเที่ยวงานองค์พระดีไหมครับ
พาไปเที่ยวหน่อย
อ่าอย่าพี่อยากเอ่อชิมช็อปหรือว่าใช้เลย
หิวมากหิวมาก
อุ้ยทำไมหน้าขายกันมากเลยขายไหม
ก็เอา
อ่ะดู
แต่อันนี้เหมือนโดนรถชนมาแล้ว
อีนี่อีนี่คล้ายกว่า
หนา
มาสิมาสิ
เฮ้ยถามจริงเอาไปกิบถือก่อน
มาสิ นี่นี่คล้ายกว่า
ลูกวัวมาละ
นี่มามา